ผ่อน 6,000 บาท 4 ประตูฉลามบก 2022 ครับผม เลขไมล์ 9,000 โลจะน้อยไปไหนสวยซะด้วย กับราคา 559,000 บาทจ้า แม็กใหม่ยางใหม่ที่ 37 ยางยีราฟชุดประดับยนต์รอบคันมือจับโครเมียมด้านในสวยกริบเลขไมล์แค่ 9,000 โลจะน้อยไปไหนรถปี 2022 โอ้โหแก๊ปหลังอากนะคาร์บอนกระบะไรเนอร์เบิกให้ใหม่ จากจีนแดงยอกเบิกจากศูนย์เลยอีซูซุไทยแลนด์ครับผมนะเสี่ยยะจัดให้ด้านท้ายครับเดิมสนิทโคตรสวยรถรับประกันเลย ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้แท้แน่นอนจ้าเดี๋ยวชมท่อเดี๋ยวชมท่อเดี๋ยวชม โอ้โห จะสุดไปไหนบอกแล้วไงถ้าหลังคาไม่ถอดไม่แกะจะวัยรุ่นจ๋าเลขไมล์ 9,700 โล วัดบูธหนึ่งตัวจ้ะมาชมห้องเครื่องแล้วท่านจะร้องว้าวมา วัยรุ่นจ๋าพาชมอ้าวลืมเปิดอีก รอนิดนึงได้ไหมของดีต้องรอหน่อย มาพาชมห้องเครื่องครับผมแล้วท่านจะร้องว้าว เห็นไหม ว่ามันเครื่องเดิมไงแต่รถมันแรงเครื่องเดิมนะเจ้าวัดบูธหนึ่งตัวเพจเดิมหัวนงหัวน็อตลองแก้มฝากระโปรงเดิมหมดจ้าเอาไปวัยรุ่นตั้งแต่วันนี้ถึงพฤษภามิถุนาผ่อน 6,000 บาทหลังจากนั้นผ่อน10,000 เดียวฟรีดาวน์บัตรใบเดียวส่งถึงหน้าบ้านเสี่ยยะจัดให้ครับผมแจ๋ว